สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 10 มกราคม ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสู่ความเป็นนักการเมือง ซึ่งจากนี้ไปแน่นอนแล้วครับว่าเราคงจะได้เห็น การแสดงท่าทีที่ชัดเจนในฐานะของความเป็นนักการเมือง แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ มันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามอง คือเรื่องของความเป็นสุภาพบุรุษทางการเมือง ย้ำนะครับว่าสุภาพบุรุษทางการเมือง ซึ่ง ทักษิณเนี่ยไม่มี วันนี้เราจะคุยกัน ในเรื่องคล้ายๆแบบนี้นี่แหละครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับ ตีพิมพ์ลง เริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณเปลวใช้คำว่า3ต่อ3เนี่ยหมายถึงเลข3เป็นเลข3ไทยด้วยนะครับ และต่อก็หมายถึงต่อเต่า3ต่อประกอบไปด้วยใครบ้าง ก็มีต่อตู่ต่อตุ๋ย แล้วก็ต่อไตรรงค์ ถ้าใส่ชื่อจริงไปก็คือต่อตู่ก็คือประยุทธ์นี่แหละครับ ต่อตุ๋ยก็คือพีรพันธ์แล้วก็ต่อไตรรงค์อันนี้3ปอ ปอก็หมายถึงป้อมหมายถึงป๊อกหมายถึงประยุทธ์หมายถึงใครก็ไม่ต้องแปลนะครับ กำลังจะเข้ามาแทนที่ในพื้นที่การเมืองนับจากนี้ไปนี่แหละครับ ก็แปลกดีนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยโลโก้เป็นธงไตรรงค์ นี่ถ้าไม่เป็นการบังเอิญมันก็เหมือนกับฟ้าดินเนี่ยจัดสรรเอาไว้ให้แล้วเพราะว่าได้คนที่ชื่อว่าไตรรงค์สุวรรณคีรีเนี่ยมาเป็นเสนาธิการใหญ่ฝ่ายการเมืองของพรรค รวมไทยสร้างชาติ คุณผู้ฟังที่รักครับถ้าย้อนกลับไปนี่ คนที่ชื่อไตรรงค์เนี่ยเคยเป็นทั้งโฆษก เป็นทั้งคลังสมองข้างกายของป๋าเปรมหรือว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในสมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าจำกันได้นะครับตอนนั้นป๋าเปรมเนี่ยสร้างสังคมชาติขึ้นมาให้โชติช่วงชัชวาลเลย แต่หลังจากที่ป๋าเปรมบอกคำว่าพอแล้วผมพอแล้วจำได้ใช่ไหมครับ พอพูดอย่างนี้ปุ๊บไตรรงค์ก็ไปลงสมัครสสที่สงขลา ในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์เมื่อปี 2529 แล้วก็เป็นลูกแม่พระธรณีบีบมวยผมเรื่อยมา ต่อมาครับอีก36ปี คือเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนี่แหละครับ 2565 ไตรรงค์ก็ยื่นใบลาออกจากประชาธิปัตย์ซึ่งเหตุผลที่ไตรรงค์ให้เอาไว้เนี่ยมันมีอยู่ข้อหนึ่ง ที่น่าสนใจ แล้วก็สะท้อน ความคิดของไตรรงค์ได้อย่างดีเลยทีเดียว เหตุผลที่ว่านี้ไตรรงค์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าผมขอโอกาสมีลมหายใจเป็นของตนเองสักครั้งหนึ่งในบั้นปลายชีวิตทางการเมืองของผม นี่เป็นเหตุผลที่ไตรรงค์บอกกล่าวกับสังคมอย่างนี้ และลมหายใจของต่อไตรรงค์เนี่ย ก็มารวมเป็นลมหายใจทางการเมืองเพื่อชาติในบทบาทของที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลุงตู่ได้ใช้เวลา 8 ปีนะครับ ในการที่จะมาต่อคบเพลิงให้มันโชติช่วงชัชวาลทางเศรษฐกิจชาติของป๋าเปรมที่ใกล้จะรี แล้วก็ใกล้จะดับ ให้โชนฉานชัชวาลชาติสู่ศตวรรษที่ 21 เมื่อต่อตู่ตัดสินใจประกาศเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติของต่อตุ๋ย หรือว่าพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ต่อไตรรงค์ก็รวบเป็นไตรรงค์เต็มผืนให้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็น3ต่อแล้วโบกสะบัด ไปขัดลูกตาเหล่าพรรคการเมืองที่ริษยาทางการเมืองยิ่งนัก ต่อตุ๋ยพีรพันธ์เนี่ยนะครับจะว่าไปแล้วก็สายเลือดลูกแม่พระธรณีบีบมวยผมเช่นเดียวกับต่อไตรรงค์นั่นแหละครับ แล้วก็เช่นเดียวกับเลขาธิการพรรคขอขิงอย่างเอกนัฏพร้อมพันธ์ในฐานะคนรุ่นใหม่ ที่ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคอยู่ในขณะนี้ ทีนี้ไม่เห็นต่อตู่ขุนพลทหารแต่ปฏิบัติการเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และก็ประชาชนเด่นชัด ในวิถีประชาธิปไตย คืออะไรรู้ไหมครับ คือการยึดกฎหมายครับยึดกฎหมายเป็นตัวตั้งยึดประโยชน์ชาติเป็นตัวตั้งยึดประโยชน์ของประชาชนต้องมาก่อน และก็สถาบันเนี่ยต้องมั่นคงและปลอดภัย สังเกตให้ดีนะครับใครจะด่าใครจะชังใครจะใส่ร้ายใครจะเหยียดหยามใครจะนินทาตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ย ตามสบายครับยกให้เป็นสิทธิเสรีภาพตามวิถีประชาธิปไตยไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็นประเด็นเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติและก็สถาบันเนี่ยนะครับไม่ว่าใครหน้าไหนเท่านั้นแหละครับห้ามมาล้ำเส้นอย่างเด็ดขาดและในทางปฏิบัติเนี่ยตัวของพลเอกประยุทธ์ ถึงแม้ไม่รวยมากแต่ก็ไม่มีการโกงแล้วเอามาแบ่งกันนะครับไม่มีเรื่องนี้เนี่ยเป็นที่รับรู้และก็ยอมรับกันทั้งในหมู่ศัตรูและก็หมู่ชนผู้มีสัจจะในหัวใจ ก็เพราะเหตุนี้นี่แหละครับ บุคคลผู้มีปณิธานเป็นศรัทธาเพื่อชาติมั่นคงและมหาชนมั่งคั่ง ก็ดังประทีปรอยคงคานะครับในความหลากเส้นทางคงคาไหลสุดท้ายใจคือปณิธานเจตนาก็เป็นมหานาทีรวมสายไหลไปบูชาพระจุฬามณีณชั้นดาวดึงส์เดียวกัน การที่คนการเมืองปณิธานเดียวกันแต่อยู่คนละทิศคนละทางแล้ววันหนึ่งในโลกที่ไม่มีคำว่าบังเอิญ แต่ละบุคคลผู้ที่ไม่ต่างปณิธานที่โลกจัดสรรเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับก็เกิดโคจรมารวมสายก่อให้เกิดเป็นมหานาทีรวมสายรวมไทยสร้างชาตินี่แหละครับ ใต้ธงนำ3ต่อที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวานนี้วันที่ 9 มกราคม ผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ คุณเปลวบอกว่าผมอยากจะบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางสัจจาธิษฐาน บนเส้นทางสีขาวทางปณิธานทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์นะครับ นับว่าน่าสนใจ แล้วก็น่าติดตามดูยิ่งนัก จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไทยโพสต์เองก็ไม่ได้อยู่ไกลไปจากศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สักเท่าไหร่นักนะครับ เพียงแต่ว่าอยู่นอกอ้อมแขนทางการเมืองแค่นั้นเองก็เลยไม่ได้ไปดมบรรยากาศด้วยจมูกของตัวเองอาศัยดูฟังจากข่าวสาร ฟังว่าแฟนนานุแฟนของลุงตู่เนี่ยเขาแห่แหนกันไปให้กำลังใจชนิดกินกันไม่ลงนะครับระหว่างคอนเสิร์ต Blackpink ที่สนามศุภกับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อเย็นวานนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์ที่ว่านี่คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ ซึ่งเคยเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติผมเซอร์ไพรส์นะครับ ที่เซอร์ไพรส์เนี่ยเพราะว่าพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ย เมื่อก่อนนะผมเฉยๆนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมนับถือท่าน ไม่ใช่นับถือตรงที่มาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ใช่นะครับไม่ใช่ตรงนั้นแต่ที่นับถือเนี่ยก็ตรงที่ว่าพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ย ตอนที่แพ้เลือกตั้งจำได้ใช่ไหมครับ แพ้เลือกตั้งผู้ว่ากทมก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษการเมือง เหมือนกับคนที่เคยเป็นนักการเมืองคนอื่นๆนั่นแหละครับน่านับถือครับอย่างนี้น่านับถือยกเว้นทักษิณนะครับ สุภาพบุรุษการเมืองคืออะไรคือแพ้ก็คือแพ้ครับหลีกทางให้กับคนชนะเข้าไปไม่มีนะครับที่จะออกมาวอแวไม่ทำตัวเป็นอำนาจซ้อนอยู่ในหมู่ข้าราชการกทม ซึ่งพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยก็เป็นดังหน้ามือที่ต่างกับหลังตีน อย่างที่ทักษิณเป็นอยู่ทุกวันนี้ จะเห็นได้จากชัชชาติเข้ามาบริหารกรุงเทพมหานคร นี่ผ่านการฮันนีมูน3 เดือนไปตั้งนานแล้วนะครับจนขณะนี้จะค่อนปีอยู่แล้วเนี่ย ทำไมถึงมีแต่เสียงด่าแล้วก็ทำไมถึงมีแต่เสียงขับไล่ไหนบอกว่าอาสาเข้ามาแล้วทำไม่ได้ก็อย่ามาเป็นไงครับ ตอนหาเสียงเนี่ยบอกทำได้หมดทุกอย่างนะครับทุกปัญหาแก้ได้หมด แต่พอเป็นแล้วเนี่ยไอ้214ข้อที่ให้ไว้เนี่ย สักข้อหนึ่ง ชัชชาติยังทำไม่ได้เลย ไม่ได้ก็ยกไว้แต่ที่จันไรเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับคือของดีๆในยุคที่อัศวินทำไว้เนี่ยนอกจากชัชชาติจะยกเลิกบ้างไม่สานต่อบ้าง ซ้ำร้ายชัชชาติกรุงเทพดีอยู่เดิมเนี่ย ชัชชาติกลับซ้ำเติมแล้วก็ปล่อยให้ชำเราเมืองกันตามสบายจนใกล้จะเป็นนรกกรุงไปแล้วเนี่ยนะครับ แบบนี้ถ้าเกิดเป็นคนอื่นอย่างเช่นทักษิณเนี่ยคงต้องออกมาฉวยโอกาสแทรกแซงงานฉวยโอกาสด่าซ้ำเติมไปแล้วนะครับอย่างที่ทักษิณทำกับนายกประยุทธ์ ทำทั้งใต้ดินทั้งบนดินตลอด8ปีที่ผ่านมานี่แหละครับ แต่นี่กับอัศวินขวัญเมืองซึ่งเคยเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเห็นไหมครับคำเดียวก็ไม่เคยมีครับ ที่จะเป็นความเห็นเชิงลบเชิงบวกออกจากปากท่านไม่มีเลย ไม่มีการแทรกแซงเกี่ยวกับเรื่องงานกทมในอุ้งมืออุ้งตีนของคิงคองยักษ์ไม่มีจริงๆไอ้ตรงนี้แหละครับที่ผมนับถือและก็ยอมรับ ในความเป็นสุภาพบุรุษการเมืองของท่าน ทีนี้เมื่อมาเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยท่านก็บอกแล้วว่าจะไม่ลงสส ปาร์ตี้ลิสต์นะครับแต่จะมาช่วยทำงานให้กับพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ ถ้ามีคนการเมืองแฟรงค์แฟร์แบบนี้เนี่ยชาวบ้านก็สบายใจ ผู้ว่าอัศวินมาแล้ว เดอะจัมป์แหละครับสกลธีภัททิยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหายไปไหนครับ เมื่อวานไม่เห็นนะครับ สกลธีนี่ก็เหมือนกันพอพ่ายแพ้ ให้กับผู้ว่าล้านสามไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่เคยเลยนะครับที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์งานอะไรของกทมที่มันเหลวเละอยู่ในขณะนี้ไม่มีครับ พื้นที่หลายๆแห่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นงานที่สกลธีจัดระเบียบเอาไว้ดีแล้วนะครับ แล้วก็เละไปแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่ก็วิถีสุภาพบุรุษทางการเมืองเช่นกันนะครับเอาละครับเมื่อเสนอตัวแล้วประชาชนยังไม่พร้อมจะมอบหน้าที่ให้ทำเนี่ย แต่มอบให้กับชัชชาติทำไปก่อนเราก็ต้องเคารพเสียงล้านสามที่ว่านี้นะครับปล่อย ให้ชัชชาติเขาบริหารไป ถ้าเกิดตัวเองศรัทธารับใช้ในงานกทมก็ไม่ต้องไปหากินบนซากศพคนอื่นเขาละครับ แต่จงยืนอยู่บนฐานของเจตนารมณ์มุ่งมั่นงานกทมให้คนกรุงเขาเห็นนะครับเพราะว่า4ปีเนี่ยแป๊บเดียวเองครับ อีกอย่างนึงคือสกลธีเนี่ยไม่ใช่คนแปลกหน้าของคนกรุงเทพนะครับมีผลงานเยอะสมัยเป็นรองผู้ว่า เป็นที่ประจักษ์ทั้งมักคุ้นกับชาวกรุงเทพมหานครอีกต่างหาก เพียงแค่แสดงความมุ่งมั่นในศรัทธาว่าพร้อม กับงานกรุงเทพมหานครแล้วก็อย่าห่างหน้ากับคนกทมเท่านั้นแหละครับเมื่อถึงเวลาเนี่ยด้วยศรัทธาและจริงใจของคนกทมผมเชื่อนะครับว่าสกลธี ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยคนกทมเขาก็รักแล้วก็เอ็นดูอยู่แล้วเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าการล่อนทางการเมืองไม่เป็นเท่านั้นเองเนี่ย ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งอย่าว่าแต่ล้านสามนะครับ2 ล้านคนกรุงเทพก็พร้อมที่จะเทให้กับสกลธีนะครับถ้าเกิดรักษามาตรฐานความมุ่งมั่นให้คนกรุงเทพเขาเห็นอย่างสม่ำเสมอนะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ สกลธีก็ต้องมาอยู่รวมกับรวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์กับคุณพีรพันธ์และก็ไตรรงค์นะครับตัวแทนพรรคที่จะชิงชัยสนามผู้ว่ากทมสมัยต่อไปเนี่ยผมก็เชื่อแหละครับว่าคนที่เคยเป็นผู้ว่าอย่างอัศวินเนี่ยก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมสกลธีต่อไป แม่คุยถึงอัศวินก็เลยยาวไปเลยครับถึงสกลธีจนได้ก็อย่างว่าแหละครับคนมีอนาคตที่น่าสนใจนี่ครับถ้าเกิดได้ฝึกปรือวิชากระบี่ปราบมารกับอาจารย์ไตรรงค์ฝึกสักพักหนึ่งเนี่ย จะเป็นหนึ่งในยุทธจักรนักบู๊หน้าหยกรุ่นใหม่ได้ไม่ยากเลยนะครับ อ่ะนี่ผมก็คุยไปหูก็เงียบฟังข่าวโทรทัศน์เขาก็รายงานนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ขึ้นเวทีเปิดตัวไปแล้วเรียบร้อย พิธีกรข่าวเนี่ยก็เอ่ยปากประมาณว่านายกนี่องค์ลง ขึ้นเวทีทางการเมืองมาก็หลายครั้งแต่ครั้งนี้ที่สัตยาบันรวมไทยสร้างชาติ ท่ามกลางสักขีพยานล้านแปดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยนะครับเปลี่ยนจากลุงตู่เป็นบิ๊กตู่ ผู้แกล้วกล้าหน้าแนวประชาธิปไตยรวมไทยสร้างชาติเจ้าของวาทะที่บอกว่าประเทศไทยต้องไปต่อ ไม่ใช่ผมนะครับแต่ประยุทธ์นั่นแหละครับต้องไปต่อก็เคลียร์คัดชัดเจนครับ